กัน น้ำตาคลอ เจอ ฐิสา อดีตคนรักร้องเพลง ระยะทำใจ สุดซึ้ง เกิดโมเมนต์สุดประทับใจกลางรายการ ร้องข้ามกำแพง เมื่อ กันนภัทรและนางเอกสาว ฐิสาวริฏฐิสา อดีตคนรักได้กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2568 ท่ามกลางความปลื้มปิติของแฟนคลับที่ยังจดจำเรื่องราวความรักของทั้งคู่ได้ดี รายงานข่าวระบุว่าฐิสาวริฏฐิสาได้มาร่วมรายการในฐานะนักร้องหลังกำแพงและเลือกเพลง ระยะทำใจ ซึ่งเป็นเพลงแรกของกันนภัทรมาร้องในรายการโดยที่เจ้าตัวไม่รู้มาก่อนว่าใครอยู่หลังกำแพง เมื่อถึงช่วงเฉลยตัวตนจริงกำแพงเปิดออกเผยให้เห็นว่าเป็น ฐิสา กันถึงกับตกใจสุดขีดพร้อมน้ำตาคลอด้วยความซาบซึ้งใจเพราะไม่คาดคิดว่าจะได้เจอกันในรายการนี้ ซีศิวัฒน์พิธีกรของรายการได้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกในช่วงเวลานั้นโดย กัน ได้เปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ไม่คิดเหมือนกันว่ารายการจะพาเขามาเพราะว่าวันหนึ่งเราเคยมีความทรงจำดีๆด้วยกันเขาเป็นคนน่ารักมากๆถึงแม้ว่าวันนี้เราจะเป็นเพื่อนกันก็เป็นกำลังใจให้กันเสมอไม่ว่าเขาจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตก็ขอให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆขอบคุณสิ่งดีๆที่ให้เรามาตลอดที่ผ่านมาเป็นความทรงจำที่ไม่เคยเป็นความทรงจำที่ไม่ดีเลยสำหรับผู้หญิงคนนี้ขอบคุณครับ ด้านของฐิสาเองก็ได้เผยความรู้สึกว่าเธอเป็นคนเลือกเพลงนี้เอง เพราะเป็นเพลงที่มีความหมายเป็นเพลงแรกของกันและเธอยังคงเป็นกำลังใจให้เขาเสมอ โมเมนต์นี้กลายเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลอย่างมากด้วยความรู้สึกดีๆที่ทั้งคู่มีให้กันถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะเดิมแต่ก็ยังคงมีมิตรภาพที่อบอุ่นและจริงใจ แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีและบางส่วนก็ยังคงลุ้นให้ทั้งสองกลับมาคบกันอีกครั้ง หากยังโสดทั้งคู่พร้อมยกให้โมเมนต์นี้เป็นความทรงจำดีๆที่อบอุ่นหัวใจของปีนี้